สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ทางไทยทางลาวเนาะค่ะทางต่างประเทศมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวผู้ไห้ผู้เก่าผู้เดิมมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินปลาไซมอนจ้าปลาไซมอนราดน้ำพริกเนาะค่ะเนาะน้ำพริกปลาร้าจ้าปลาร้าเผ็ดๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งเฮามาราดลงน้ำกันเด้อค่ะพุ่นน่ะ พุ่นเบิ่งน้ำพริกค่ะ <laughs> เผ็ดคักจ้าบักพริก พริกบ่ได้นับจ้ะ เบิ่งแต่สีก็พอ เบิ่งแต่สีก็ได้จ้ะทุกคน <coughs> อู้สมัครเลย ผักข้างเคียงเฮาก็สิมีหมากเลยดีจ้ะ มื้อนี้มีมะระนำจ้ะมื้อนี้มีมะระเนาะค่ะเนาะ ผักกาดจ้ะ ผักกาดต้นหอมแล้วก็ บักแครอทเนาะจ้ะเนาะ บักฮุงฝรั่ง <laughs> มาจ้ะ แล้วก็นี่ ขาดบ่ได้จ้ะ พริกเผ็ดลืมโลกจ้ะอันนี้เผ็ดที่สุดในโลกค่ะบักพริกตัวนี้เนาะจ้ะเนาะสิเผ็ดเผ็ดพิลีนค่ะเขาเอิ้นเผ็ดพิลีนเนาะค่ะเนาะเผ็ดบ่แซ่บ อ่ะ เบิ่งตอนไซมอนห่อตอนใหญ่ๆเนาะจ้ะ ไซมอนตัวใหญ่ๆเห็นบ่เหลียวเห็นบ่สีบ่สวยปานใดเนาะจ้ะ ราดน้ำจิ้มนะลูกเตี้ยน้ำจิ้มอยู่นี่ลูกน้ำจิ้มอยู่นี่ลูกน้ำจิ้มเผ็ดมากว้าวพอสันลูกไส้วะว้าวนะ มาจ้ะทุกคนกินน้ำกัน มักนิดหน่อยนอนจ้ะคืออยากกินไหมจ้ะเห็นเขาเจ้ากิน บ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่จ้ะ ใส่น้ำจิ้มแบบนี้ ลอง แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง แต่บ่เคยกินไซมอนแบบนี้เทื่อ แซ่บแซ่บ เบิ่งน้ำจิ้มจ้ะ สีน้ำจิ้ม เนื้อเขาสิหวานๆนะจ๊ะ ถามว่า คาวบ่ บ่ค่ะปกติเนื้อไซมอนมันสิกินคาวๆเนาะจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะแซ่บจ้ะ กินกับมะระ บ่ได้เอาในมะระหรอก หวานจ่อยๆ จ้ะ เอาซ้อนซดน้ำจิ้มกันพี่น้องจ้ะ โอ้ เผ็ด <coughs> เผ็ดคักจ้ะ บ่ได้ผ่านะ เบิ่งบักพริกจ้ะ ไซม่อน ราดน้ำจิ้มปลาร้า แซ่บแฮงจ้ะ แกล้มมะระสดๆ
That's not noodles.
สะใจแฮงจ้ะ
Mom, I will eat somewhere. So your food smell can't come in my food, my
เผ็ดสะใจค่ะ ตอนใหญ่ๆจ้ะ แซ่บๆ คีบดีๆก่อนเดี๋ยวมันสิกระเด็นใส่หน้าจ้ะ ตอนสุดท้ายจ้ะ แซ่บแฮง
Hello.
สวัสดีครับ สองมือพนมก่อน <laughs> จบรายการแล้วค่อยเข้ามาจ้ะทุกคน <laughs> ลูกชาย มื้อนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า อร่อยมาก แซ่บหลายๆ จ้า แซ่บแฮงๆ พี่น้องจ้า นี่ครั้งแรกที่เคยกินเนาะจ้าเนาะ ส่วนมากสิกินกับข้าวซูชิมากกว่าเนาะจ้า แต่มื้อนี้ยกโป้ให้เลยจ้า แซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้า ออกหวานๆ เนาะจ้าเนาะ ถ้าว่าน้ำจิ้มเผ็ดบ่ เผ็ดหูฉี่แล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ทีเด็ดจ้ะน้ำจิ้ม พริกกินบ่ไหวจ้ะ พริกหน่วยนี่ เนี่ย พริกตัวนี้ เผ็ดอีหลีจ้ะ พริกตัวนี้ กินบ่ได้ กินบ่เบิดจ้ะ หน่วยบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะ โอเค ถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ